หลอนแบบว่าทำร้ายตัวเองกรีดหน้ากรีดตา ตัดนิ้ว
เฮ้ย
จริง ตัดนิ้วเลยใส่ขวดปิดฝาไว้เลยเพื่อน กูให้มึงเว้ย
เอ้า
กูรักมึงกูให้มึงเว้ยจริงเคยเจอไหมโธ่
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัท พี พี Cargo and Shipping International Group และนี่แหละครับคอนเฟกของ แอล โอ รถนะ แล้วสบู่โชว์สกินแคร์นะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก เจ็ด และก็ยาดมหอมไทยฮะ ดมแล้วหอมสดชื่น ขายทั้งปลีกและส่งสนใจสามารถโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า เก้า หก สี่ ห้า สี่ หรือ add ไลน์ตัวนี้นะฮะ และนี่เลยครับ แก้วเก็บความเย็นยี่ห้อนะพี่เฟดยี่ห้อนะฮะเฟดโอ้โห แก้วเก็บความเย็นนะครับ มี สอง ขนาดขนาด ยี่สิบ กับ สามสิบสอง ออนซ์ ใครสนใจไปหาดูที่ Shopee นะฮะ และก็นี่เลยครับ อาหารเลิศรสไปดูคลิปกัน
แบ็คบิดเราตั้งใจทำให้ทุกมื้อ เป็นมื้อที่แสนพิเศษ ด้วย Beef Wellington Ready to Cook รับประทานอาหารสุดเลิศหรู ง่ายๆได้ที่บ้าน
เอาละท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากซื้อไปทำกินที่บ้านไปลองชิมลองดูได้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หรือตามหน้าเพจนี้เลยครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่นะฮะ โอ้โห อี พี ที่แล้วนี่มัน ตอนที่แล้วแบบมันมาก เข้าเรื่องเลยพี่โย ผมอยากจะถามแบบนี้นี่ ผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ในยุคของพี่ที่เขาเรียกว่ายุคเท็กซัสเนี่ย มันมีคนอยู่ในยุคแบบเนี้ย แล้วก็ไปใช้ไอ้อะไรอะสิ่งไม่ดี ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวหน้าตัวหลังเนี่ย จนสติปัญญาเสียเนี่ยมีไหมสติแตกมีไหม
เมาดีดเมาดีด
อืม
เยอะมาก
อืม
เยอะมากเอาอย่างแค่ เอาอย่างแค่เริ่มเริ่มน้อยๆคือหลอน หลอนแบบว่าทำร้ายตัวเองกรีดหน้ากรีดตา ตัดนิ้ว
เฮ้ย
จริง ตัดนิ้วเลยใส่ขวดปิดฝาไว้เลยเพื่อน กูให้มึงเว้ย
เอ้า
กูรักมึงกูให้มึงเว้ยจริงเคยเจอไหมโธ่ กรีดหน้ามันเลยหน้าเบ้อเลยบางทีเชื่อไหมผมเคยเจอเด็กคนหนึ่งกรีดหัวแบบเย็บไม่ได้อะ ต้องส่งโรงพยาบาลนอกเลยไม่รู้มันใจมันทำด้วยอะไรแม่งกดด้วยนี่เลยไอเนี่ย ใบมีดโกนผ่าเบนซ์น่ะ กดเลยพืดพืดโอ้โหหยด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 คือไม่ไหวแล้วอะคือหมอลวกมาจะดึงดึงไม่ได้แล้วแม่งแม่งแหวะเลยดึงไม่ได้ต้องส่งโรงพยาบาลนอกเลย เพราะมันเกิดจากสาเหตุนี่แหละการเล่นตัวเล็กตัวใหญ่และก็การเล่นตัวเมา พวกนี้เล่นจนเสียสติคือคิดมากอะน้อยใจเพื่อน
อืม
เดินเดินมา โอ้เอิญแกแม่งผมน้อยใจแกว่ะแม่งหยิบโกกาแฟที่เป็นแก้วสมัยก่อนนะโป๊ะโป๊ะโป๊ะแหกเย็บเลยเรื่องไม่เป็นเรื่องคือมันหลอนแล้วน้อยใจคนนู้นน้อยใจคนนี้ อย่างนี้ยังไม่ถือว่าเสียสติเท่าไหร่นะบางคนนี่ นี่เลยเข้าตัวเองเลย กูให้มึงสามแผล แม่งสามใช่พี่แล้วแบบมิดเลยนะแล้ว
เออเรื่องจริงเรื่องจริงเออ
แล้วไส้แตกนะ
อืม
ไส้แตกออกไปเย็บข้างนอกเลย
อืม
ออกไปเย็บข้างนอกบางคนก็เดินหัวแทงตัวเองอ่ะเพื่อให้ไส้แตกออกลงมานอกเพื่อจะเอางานเข้ามาแต่บางคนเนี่ยคือหลอน
อืม
บางคนเนี่ย มึงจะมึงไม่รักกูแล้วมึงจะปิดกูหรือบางคนแบบ
คิดไปเอง
เรื่อง เรื่องเมียเพราะสาเหตุมันเกิดจากการใช้
อืม
พอใช้หนักเนี่ยพอไม่ได้นอนสักสองคืนสามคืนเริ่มมาแล้วบางคนก็เป็นเป็นโหมดนักรบ
อืม
อย่างผมเนี่ยสไตล์ผมเนี่ยตอนที่ผมอยู่ข้างในเนี่ย ผมจะถ้าสักสามวันผมไม่นอนเนี่ยผมจะเปิดโหมดแล้ว โหมดนักรบแล้ว ผ้าพันคอ เสื้อเสื้อทหารเหน็บเหล็กถุงเท้าเท้า เหน็บจนเกมน่ะ เกมไปข้างนึงคือ คิดคิดในใจผมนะคือเกมที่ดีกว่าโดน
นี่
เกมที่ดีกว่าโดน
คิด แล้ว มีมีมีโจทย์ไหม
ไม่มี คือว่า
จิตตกจิตตก
อาจารย์ทอมน้องผมเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาบอกลากพี่ไปนอนนี่ก่อนจะโดนส้นตีน ผมบอกเลยนะนี่รวมบ้านเลยรวมรวมรวมโหพวกพวกอาจารย์ทอมพวกเบียร์หน้าลายที่อยู่กับผมนี่รวมตัวใส่ใส่เสื้อเตรียมลงเตรียมเหล็กเลย แม่งมาแล้วแม่งมาแล้ววันนี้แหละแม่งบอกมาเรียบร้อยแล้วคือแม่งจะปิดบ้านเราแล้วไอ้โบ๊ทไอ้เบนซ์เมื่อก่อนอยู่ เตรียมเลยมีแน่เชื่อผมแล้วเราเข้าบ้านอ่ะแม่งเตรียมมันพึบพับพึบพับไปหมดเลยนั่งรออยู่ครึ่งวันแห้งไปหมดแล้ว จนจนเราจนเราแบบว่าเราสามวันแล้วเราเริ่มแบบจะหลับนะ
เออเออเออ
อาจารย์ทอมน้องเราแม่งไอ้เฮียชักไม่แน่เดินไปเลยมันเดินไปเลยไปถามไอ้นั่นแหละแล้วมึงก็ปิดบ้านกูจริงเหรอวะ เฮ้ยกูจะไปปิดมึงตอนไหน บางวันเจ้าที่ยังเฮ้ยเอาพี่ไปนอนนะ แม่กูทืบหูดับเลยนะ คือด้วยเนื่องด้วย พวกตัวเล็กตัวใหญ่มันเยอะแล้วก็ยาเมาเยอะคือคนแม่งบ้าคลั่งและความดุเดือดอ่ะ
อืม
คือแค่เรื่องเล็กน้อยอ่ะพูดไม่เข้าหูนิดหน่อยอ่ะเอาก้อนหินใส่ผ้าเช็ดหน้าใส่ผ้าขนหนู
อืม
มัดมัดมัดแล้วก็ผูก หางมือแล้วก็จับพอมีแบบแน่นๆคือเอาแบบว่าไม่หลุดอ่ะ เดินกดหัวเลยปังปังปังแบบหัวแหวกเลยนะเพราะฤทธิ์พวกนี้โดยตรงเลย
อืม
ด้วยความดิบเถื่อนของสมัยก่อนด้วยความบ้าคลั่งของเรือนจำเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องไม่จ่ายตังค์กัน
อืม
เรื่องโอนเงินกันข้างนอกหรือเรื่อง เอาผู้หญิงกันข้างนอก
อืม
คุณเอาเมียผม ผมเอาเมียคุณเนี่ยไอ้นี่เพื่อนฝูงกันแท้ๆคบกันอยู่มึงปล่อยออกไปสองอาทิตย์อ้าวมึงไปเอาเมียกูแล้วแต่เดชะบุญมึงยังเดินทางสายดำอยู่มึงต้องกลับเข้ามา
อืม
แล้วกูประกาศไว้แล้วว่ากลับเข้ามามึงกับกูความเป็นเพื่อนไม่มี
อืม
นอกจากมึงมอบกูแบบว่าสักสักสามแผลห้าแผลเงี้ย
อืม
แล้วเราจะกลับมาแบบเป็นเพื่อนแต่ก็อยู่คนละบ้าน
คงไม่มีไม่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 ทางสนิทใจ
ไม่สนิทใจ
ใช่ไม่สนิทใจ
คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะผมจะบอกให้ ยอมพูดเราต้องพูดตรงๆแบบเนี้ยเหลือก็ช่างมันยาเสพติดเป็นไง
อืมส่งผลส่งผลร้ายอย่างเงี้ย
ทำให้คน
ส่งผลร้ายแบบนี้เลยนะ
ใช่ ในยุคในยุคสมัยที่ผมอยู่มาก่อนที่ผมจะปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีพวกตัวเล็กตัวใหญ่ หรือไม่มีของเมาที่เข้ามาแบบถาโถมเหมือนสมัยก่อนมีแค่เมาเล็กๆแบบไปเนี่ย ขนาดบางทีเนี่ยไอเนี่ยกระทืบเราไว้ข้างนอกเจอหน้ากันยังหัวเราะเลยแล้วก็ถามว่าเอ้ย
อืม
มึงจำกูได้ไหมจำได้ก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะเออเดี๋ยว มึงต้องขอโทษกูก็แค่นั้น
อืม
คือบางทีก็มีแบบเพื่อนเดินมาขอบ้างมีอะไรเดินมาขอบ้างคือถ้าเราไม่มีการขาดสติอ่ะบางสิ่งบางอย่างมันคุยกันได้
อืม
คุยกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเฮ้ยจำได้ป่ะแกบิดผมไว้ข้างนอก โอ้ยบิดไปเยอะเลยบิดไว้หกเจ็ดหมื่น แต่ว่าถ้าเราไม่มีเมดในตัวเราหรือว่าเราไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
เพื่อนเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้แผนนี้เดี๋ยวผมขอผ่อนผมขอผ่อนสักสักสักเจ็ดงวดสิบงวดก็ได้
น่ายังมีสติ
มันคุยกันได้
คุยกันได้หมดแต่ถ้าเกิดว่ามีแบบมีอะไรเข้าไปในเส้นเลือดแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าคุยต่อให้พระพรหมลงเข้ามาแหมแบบพูดแบบว่าเราใหญ่เลยเราเป็นแบบยักษ์สีแล้วอ่ะต่อให้เทวดาเนี่ยตอนนี้ลงมาช่วยมึงก็เจ็ดองค์เนี่ยก็ช่วยไม่ได้คือกูไม่ยอมสักอย่างอ่ะ
อืม อืมอืม อืม อ่าเพราะมันเหมือนหลุดโลกไปอ่ะ
ใช่
และใครที่
ยาเสพ
เป็นอีกร่างหนึ่ง
เดิน ใครที่เป็นพรรคพวกเราแบบเดินด้วยความหวังดีนะเฮ้ยโยขอเฮ้ยอย่าไปมีเรื่องเลยเดี๋ยวขอไอ้สัตว์มึงเอามันมากกว่าเอากูเหรอ
อ่ะเป็นอย่างนั้นไป
อืมเป็นงั้นไปอีก
อ่าเป็นงั้นอีกนี่เจอเจอมาแล้วจริงคือให้เพื่อนเจ้าที่แม่งอยู่เวรมันแม่งตึงไหม
อีก เออเออ
ผ่อนกันดีกว่าไหมหลังโอ้มึงไม่เอากูนี่หว่าไอ้สัตว์มึงกับกูหักเลยเลยอันแน่
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว
ไม่เฟี้ยว
เออ
แม่งเป็นสไตล์นี้คือว่าด้วยด้วยฤทธิ์ด้วยฤทธิ์และก็เรื่องเรื่องเมาเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยเล่าใน
อืม
อี พี หลายๆหลายๆ อี พี มาเลยผมกับมดเอ็กซ์เนี่ย เพื่อนรักกันแท้ๆพอโดนตัวเมาเข้าไปคุยหน่อยเดียวไม่เข้าหูเนี่ยสาวก็เลยพอสาวกันเสร็จปุ๊บ
อืม
ตบท้ายด้วยเหล็กอีก
อืม
อืมและสุดท้ายพอสั่งเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เนี่ยมันถึงมันเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรไม่มาบอกบอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นไปไม่ได้หรอกคือรู้แต่ถามสาเหตุว่าเฮ้ยเมื่อกี้ ที่มือนี่วะมันเกิดจากเรื่องอะไรตั้งแต่เริ่มต้นเลยพอมาไล่ไปไล่มาหาไม่เจอเนี่ย <laughs> ไล่ไปไล่มาหาเรื่องไม่เจอคือแม่งนิดเดียวจริง
เออเออ
คือมันเป็นเกี่ยวกับการขาดสติการยั้งคิด
ใช่
แม้กระทั่ง ผู้คุมในเรือนจำยุคก่อนที่ผมอยู่ผู้คุมก็เสพนะ
อืมปรุงสาย dark
ผู้คุมผู้คุมก็เสพนะและผู้คุมก็ขาดสตินะกระทืบนักโทษแบบบ้าคลั่งเหมือนกัน
อืม
กระทืบแบบเรื่องมึงแค่มึงเซฟยาเส้นขึ้นห้องนอนเนี่ยมึงเอาฟันหน้าเขาออกหมดเลยเหรอ <laughs> เคยเจอไหมโธ่อะลองขยายความหน่อย
เตะ
อืม
เตะเตะไม่เล็งเลยอะ
โอ้โห
เพราะว่าโกโก้รุ่นเก่าแผงหน้าไม่ค่อยมี
อืมเพราะว่าเขาส่วนใหญ่อ่าคอมแบทจะเป็นอย่างเงี้ย
คอมแบทเอาไปหมดเลยประมาณ
เกินกว่าเหตุอะบางทีอะแค่ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
อืม
ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมันเป็นกฎของแน่นอนผมเคยเจอนะผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมันเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กเนี่ยคือผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่เนี่ยเขาไม่ให้เอาขึ้นห้องนะสมัยสมัยล่าสุดเนี่ยเพราะว่าเขาเอาไปต่อมัดรวมกันแล้วก็แล้วก็แขวนเขาก็เลยออกเป็นกฎมาว่า
อืม
ผ้าเช็ดตัวไม่เอาขึ้น แต่ผ้าเช็ดตัวทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือเจ้าที่แม่งเหมารวมหมดมึงไม่มึงไม่แบบว่าผ่อนปลนให้ให้นักโทษบางหน้าร้อนน่ะคือน้ำก็ไม่ไหลอยู่บนห้องอ่ะ แปดสิบคนร้อยคนเนี่ยน้ำแม่งไหลถ้ากระเยาะมันไม่สามารถที่จะแบบว่าอาบน้ำได้ทุกคนเต็มที่
อืม
น้ำคนละขันลูบตัวพอบรรเทา
อืม
และเอามือลูบแบบก็ได้เราก็มีผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆไปผืนหนึ่งผ้าเช็ดหน้าที่แบบซามูผืนเล็กๆผืนไม่ใหญ่มากนะคือเอาไปจุ่มน้ำอ่ะเพื่อมันประหยัดน้ำแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวมันคลายร้อนเพราะหน้าร้อนแม่งร้อนจริงดิร้อนแบบนี้ว่า
อืม อ่า
ร้อนจริง
พัดลมเนี่ยที่หมุนแรงๆหน้าหนาวเนี่ยพอมาถึงมาถึงหน้าร้อนเนี่ยแม่งหมุนแบบนับใบได้เลย แม่งหมุนแบบนับใบได้เลยใบนี้ใบนี้คือนั่งนับนะ นี่มันวิ่งชะลอเลยวะ คือแม่งเหนื่อยอ่ะแม่งคงหมุนมาหลายสิบปีแล้วแม่งโคตรตลอดอ่ะแม่งหมุนไม่ไหวแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อนอยู่เงี้ยเราต้องโทรตามช่างขึ้นมาแบบว่า บอกกับช่างอะนะบอกช่างช่างเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่ช่างเรือนจำอ่ะ
อ่า
ติดรีเลย์ผมสักสองตัวมันจะเย็นโอ๊ยไม่เอาเอาสามตัวเลยติดแม่งแม่งก็ยังหมุนกระหย่อนกระหย่อนอยู่น่ะแล้วเราก็เอาผ้าเช็ดหน้าไปเทาแต่เจ้าหน้าที่เขาเห็น เวลาเราขึ้นห้องใช่ไหม ก็กฎระเบียบก็มีแล้วไงไม่ให้มึงเอาผ้าเช็ดหน้าขึ้นมา ผืนแค่นี้หน้าหัวหน้าไอสัตว์มึงเถียงโอ้โหย่ำหัวเลยจริง
เออ
แล้วแม่งแล้วผมอ่ะพวกน้องๆผมโดนนะย่ำหัวเสร็จนะเช้ามาไม่จบนะ ไอ้เจ้าหน้าที่คนเนี้ย เช้ามาขึ้นไปซื้อเรื่องเนี่ยเฮ้ยคนเมื่อคืนชื่ออะไรวะเดี๋ยวลงไปรายงานตัวกูห้องพักเวรโอ้โหจะออกเวรแล้วมึงยังจะซื้อเรื่องเขาอีก แล้วก็ไปนั่งแบบว่า แบบว่าไปนั่งปาลบกับไอเด็กคนนี้นะ เดี๋ยวกูออกเวรก่อนสายสายสิบโมงกูเข้ามาเดี๋ยวมึงซูลิง นี่ก่อนจะออกในอาฆาตก็ออกไปไอ้นี่แดกข้าวไม่ได้เลยอ่ะ
มีครูอีก
ให้หน้าผืนเดียวแดกข้าวไม่ได้เลยอ่ะพอพอพอแบบว่ารอตลอดเข้าเวรยังวะเข้าเวรพอมาเท่านั้นเนี่ย ใบประกาศเลยไอ้ห้องสามทับสองไอ้คนนี้คนนี้มาปุ๊บโอ้โห มาถึงวิดพื้นลุกนั่งซิทอัพโดนตีโดนเสิร์ฟคือเมื่อคืนชุดหนึ่งไม่จบนะแล้วมีแบบว่าทำไมมึงเถียงมึงก็ดั้งกระเดื่องอะไรประมาณเอาฝึกวินัยสามเดือน
โอ้จมเขี้ยว
แทงฝึกวินัยโอ้โห
นี่คือภาชนะผืนเดียว
ภายหน้าผืนเดียว
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากมาย
เกิดพักว่าแกพักเวรเข้ามาขับกราบเขาเลย ไปเติมมาโอ้โหไฟแรงเลยจริง
เออ คือว่าเจ้าที่ไม่ดีมันก็มีสมัยก่อนต้องยอมรับความยอมรับความเป็นจริงใช่ไหม
มีครับโอ้ย ใช่
โอ้มันอยู่กับพวกเราเราก็อยู่กันมาใช่ไหมเจ้าที่ดีๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาได้คุมนักโทษหรอกผมผมพูดอย่างนี้เลยเจ้าหน้าที่สมัยก่อนนะเจ้าที่ที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์หน่อยแบบมีการศึกษามีความน่ารักการพัฒนาแกก็ไปอยู่ฝ่ายอยู่อะไรของแกไปการศึกษาอะไรไป
ใช่ ใน ถ้าในถ้าในแดนเขาจะคัดอย่างนี้มา
ในในแดนก็จะคัดแบบนี้มาแบบมาปราบพวกเราอ่ะ
เพชรฆาตเพชฌฆาตหน้าหยก
เพชรฆาต โอ้แล้วแต่ละคนก็โอ้โห
ยิ่งยิ่งกว่าสามารถพยัคฆ์อรุณนี่คือไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนคือแม่งโยกหลบหมดอะเจ้าที่แม่งโยกคือแม่งรู้คือว่า
เออ เออ รู้เหลี่ยมจัดอ่ะ
ผีเห็นผีเลยคือแม่งเดินเข้าห้องไปแม่งจู่จู่โจมเนี่ยแม่งเดินเคาะเซฟหมดเลยปัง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 กระบงกระเบื้องเนี่ยคือไอ้ที่นี่แม่งชำนาญมากเลยเหมือนกับว่าเหมือนกับว่ามึงนอนอยู่ข้างกูเลย
เออ เหมือนกับเป็นสเปซเสมือนนักโทษคนหนึ่งที่ใส่ชุดเจ้าที่ฉลาดเก่งเก๋า
เออ คือ มึงมึงต้องมีสายนะในห้องกูมันต้องมีสายแต่แม่งไม่ได้มีสายด้วย
เก่ง
วันจำของแม่งอะแม่งดูยังกับสั่งซอกเล็บซอกเหี้ยอะไรดูหมดแม่งจะแม่งจะเอาไขควงขึ้นมางัดทีวีถอดออกมาดูแล้วอะไรมีอะไรขนาดนั้นเลยนะ
ผมเคยเจอที่ที่บางบอนล้วงเก่ง
ไอ้
อ่า
ตามท่อตามมุมตามหมึกตามเหลือบเอาอะไรไปซ่อนจะไม่พ้นจะล้วงเก่งมากล้วงเอาหมึกไปซ่อนเอายาไปซ่อนจะล้วงเจอหมด ล้วงเก่งในที่ผมมองถ้าถ้าตรงนั้นมันมีงูอ่ะ ผมว่าตายไปสิบรอบนะ
น่าเลี้ยงนะน่าเลี้ยงจริงนะงู
ล้วงเก่งล้วงเก่ง
แล้วยุคเท็กซัสมีคนแบบเสียสติแบบนี้ไหม
มีผมเคยเห็นที่ตอนนั้นจะเป็นประตูชัยก่อนนั้นเป็นมีทินเนอร์
อืม
เขานั่งดมทินเนอร์ล้อมวงกันนะสี่ห้าคนดมกันเพลินๆเนี่ยกำลังได้ feel อ่ะตอนนั้นผมไม่ดมหรอกผมมองเขาดมกันเนี่ย ดมพอได้ได้ feel แล้วได้ได้ feel สักพักแล้วเขาหยิบโต๊ะที่เขานั่งตอนที่มีโต๊ะโต๊ะจิโก้นั่งอ่าเขาหยิบโต๊ะขึ้นมาเนี่ยเขาเบิ้ลหัวตัวเอง
อ่าตัวเล็กอ่า
ปัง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 เนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเลือดนี่อาบหน้านะ
โป๊ะ
เขาพูดอะไรต่อเลยมั้ย เขาบอกทีนี้ของกูนะ แต่ทีต่อไปกูไม่รู้เว้ยเชื่อไหมมันลุกกันพึบ
อืม
ผมก็ไป
หวาดระแวงเริ่มเริ่มกระจายแล้วเริ่มคนข้างแล้ว
ขนาดตัวเองยังหวดขนาดนี้คนอื่นจะเป็นยังไงอ่ะแม่งลุกกันพึบหมดไปไปไปแล้วเริ่มดมเยอะ นี่คือหลุดแหกหลุดแหกโอ้โหแม่ง
เออเยอะ เนี่ยเอาเอาผงเสียยาเสพติดเอา
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เคยมีเคยมีไหมเคยเคยเจอไหมแบบที่ว่าตัด เคยเจอไหม
ไม่ไม่ผมไม่เห็นว่าเมาตัดแต่ผมไม่ตัดไปเห็นตัดในลักษณะที่แบบอ่าเดินหัวเดินแต้มหรือน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ยไม่รู้มันค่านิยมอะไร
แต่ก็ใช้ผมก็มีเดินไปหนุ่มผมก็มี คือตัดตัดนี่ออกไปเพราะว่าอยากจะเดินหัวเดินแต้มมาแต่ว่าด้วยด้วยตัวเองกล้าไหมไม่กล้าก็ไปใช้ก่อนใช้
ไม่ ต้องไปเติมก่อนใช่ใช่ใช่ต้องเมาใช่
ใช้ทำให้แบบมีสิ่งพวกนี้กล้าแล้วก็แล้วก็แล้วก็ตัดไปนะครับ
ถ้านอกเหนือจากพวกนี้มันก็ยังมีเรื่องการพนันด้วย
อ่า
เรื่องการพนันนี่คือหนักพอกัน
อืมใช่
หนักพอกันเรื่องการพนันเนี่ยคือ อย่าว่าแต่นิ้วเลยอย่าลูกตาอย่าเล็บเลยนะ
เออ
คือว่าต้องมอบนะ
เออ
นี่แต่แต่แต่ที่ผมอะผมเห็นมาเนี่ยที่ผมมาอยู่ในเรือนจำต่างจังหวัดเนี่ย คือแทงบอลเนี่ยไม่มีจ่ายเนี่ย
อือหือ
ปึ้งแล้วก็ ใส่ขวดเดินไปหาเพื่อนเลยกูไม่บิดมึงหรอกเพื่อน เลือดหยดนี้เลยกูไม่บิดหรอกเพื่อนกูให้มึงนะ
กูให้มึงเว้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าจบนะ มึงไปหาหมอกลับเข้ามากระทืบ กระทืบนะโหกระทืบปากปืนแตกหมดอ่ะ
เออเออเออ
มึงเดินหัวเหรออืมมึงจ่ายจ่ายอะไรมึงจ่ายอะไรแบบนี้มันกระทืบกระทืบอีกนะจบนิ้วแล้วก็ยังโดนอยู่นอกจากเป็นพวกซามูพวกจิ๊กโก๋ที่เขาเห็นว่า
เขาจะให้กันเนอะ
เออเออเอาถ้ามึง
ไอ้กูให้มึงแผลหนึ่ง
อืม
คือเล่นเสียไม่จ่ายกูให้มึงไปแผลหนึ่งสองแผลบางคนกรีดจนแก้มจะทะลุอยู่แล้ว
เป็นวัฒนธรรมไป
ไม่เอาแล้วไอ้หน้านี้เขาไม่เอาแล้วเบื่อแล้วแต้มนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นมาเยอะแล้ว
เพราะมันเป็นฤทธิ์เป็นฤทธิ์ด้วยแหละถ้าไม่มีพวกนี้มันก็คงไม่กล้าหรอกเป็นเราใช่ไหม
ยา ใช่ใช่ใช่
อืม
ถามว่าไอ้พวกไอ้เหี้ยนั่นมันเจ๋งจีดป่ะมันก็ไม่ได้มันไม่ได้เจ๋งจีดแต่แต่ว่าด้วยความที่ฤทธิ์ยาบางคนเนี่ยผมเจอแม่งดึงเนื้อคอมาเนี่ยแม่งแทงเลยพุบทะลุนี่มันดึงปึ๊ด เปิดออกมาอย่างนี้เลยเปิดแบบว่าเห็นเป็นลูกกระเดือกอะไรแดงๆเปิดแล้ว ทิ้งกูเหรอทิ้งกูเหรอทิ้งกูเหรออยู่บนซอยอ่ะโหเห็นไม่ไหวเลย
ใครทิ้งมึงอ่ะ
จะเข้าเมียจะเข้าไปห้ามมันไม่ได้หรอกขนาดเองมึงยังทำขนาดนี้
มันจะมีแบบนี้นะแบบว่าพอพอมีอาการแบบนี้ก็ชอบทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายตัวเอง
อันนี้ยังอันนี้มันก็เรื่องของมันเป็นกรรมของมันบางคนเป็นมีอาการแบบนี้แล้วไปทำร้ายคนอื่น
ทำร้ายตัวเองหนักกว่าให้มันทำร้ายตัวเอง
ทำคน
คือวันอยู่ก็มีนะไอ้ไอ้นั่นก็เดินเดินอยู่โดนตีแล้วเอ้ยโดนโดนเรื่องอะไรวะเนี่ยไม่ได้เคยมีโจทย์กับใครเลยเป็นเด็กล้างจานโดน
ดีกว่า
อืม
คือบางทีหน้าความน่ากลัวของคุกอย่างเงี้ยไอ้พวกเกเรแบบเนี้ยพอหลุดหลุดนะหาที่ลง
หาที่ลงมันใช่ไห
ใช่ใช่
แล้ว
มหาที่ลง
ใช่
ก็ฉลาดมากเลยนะไม่ลงกับพวกขาเก๋านะลงกับ
ใช่ครับ
อืม
ขาแบ๊ว
ลงหาพวกเนี้ย
ลงกับลงกับเสี่ยวแล้วก็ถึงบอกเตือนน้องๆว่าบางคนก็บอกว่าพี่คุกยุคนี้มันเรือนจำยุคนี้มันเป็นเรือนจำสีขาวแล้วคือไม่ได้มีอะไรแล้วแต่มันก็ยังคงความน่ากลัวอยู่เหมือนเดิม่
เออ ใช
อยากบอกน้องๆว่าดูคลิปนี้ไว้ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นคุกไหนนะมันก็ยังร้ายกาจอยู่เหมือนเดิมคือเข้าไปเนี่ยไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้เสี่ยวรอบลุ่งรอบแรกนี่
อืม
ยังโดนกระทืบออกโรงพยาบาลนอกอยู่นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเพิ่งเยี่ยมลายลูกชายผมไปเมื่อไม่นานนี้ลูกชายผมโดนงดเยี่ยมญาติแล้วเพราะว่าลูกชายผมกระทืบพ่อโรงพยาบาลนอก
อืม ใช่ อืม
ถึงกับออกโรงพยาบาลนอกเลยนะโอ้โหผมนี่เมาลิ้นแตกเลยเฮียส่งเสียก็ส่งยังไปเกเรอีกแต่ว่าวัฒนธรรมในคุกมันก็ยังคงความเป็นคุกอยู่ดี
อืม อืม
อืม
อืม
ถ้าเราไม่ทำเขาเขาก็ทำเรา
ทำเราใช่
แล้วถ้าเราทำเบาๆแม่งก็ไม่เกิด
อืม
ถ้าทำหนักๆเกิดก็โดนขังโดนตัดชั้นโดนผิดวินัยโดนทุกอย่างสารพัด
ใครเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีแล้วรับน้องใหม่ไม่มีแล้วเก็บยอดอะไรล่าสุดเด็กแถวบ้านผมเพิ่งหลับอยู่เนี่ยที่แดนสาม
จะเหมือนเดิม
สาม
จะเหมือนเดิม
เข้าไปแล้วง่วง
เขา
จะเหมือนเดิมเพราะว่า
เก็บยอดเก็บโจทย์กันหลับเหมือนเดิม
มันมี คือก็ที่เราเหมือนเราบอกอะ กฎระเบียบของเรือนจำเนี่ยสำหรับผมนะ มันยังไม่น่ามันไม่น่ากลัวเท่ากับกฎมืดของคนคุกด้วยกันที่เราตั้งกันขึ้นมาทำ
คนคุกใช่ใช่ใช่
ใช่
ผิดจากข้างนอกเข้ามาต้องโดน
มันเป็นกติกา
มันเป็นกติกาของมัน
เราโดนคดีใหญ่ๆเข้าไปตอนนี้เด็ถามว่าโดนไหมไม่โหไม่เหลือ
อืม
อ่าบุพการี
อืม
อ่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับเพศกับเด็ก
อืมนั่นแหละเขา
อืม
เกี่ยวกับชีวิต
ไม่เอาไว้
โดนยังไงก็โดน
เข้าไปยังไงคุกก็คือคุกมันไม่ได้มีความที่แบบว่าถึงว่ามันจะเปลี่ยนเป็นทางที่ทางที่ดีมันอาจจะไม่หนักสาหัสเหมือนสมัยก่อน
ใช่
ใช่
อืม
แต่ถามว่าทุกวันนี้มันก็ยังมีออกโรงพยาบาลมีการตุยเกิดขึ้นมีอะไรซึ่ง
มีการปะทะ
เราเราไม่ได้อยู่ดูเราไม่รู้เอง
อืม
ยังมียกบ้านกระโดดใส่กันเหมือน
ใช่ยังมี
เพราะผมกับพี่เอิร์นก็เราเข้าเรือนจำโดยตลอดปัจจุบันนี้ผมจะบอกแบบนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยมันติดคุกคนคนละยุคทุกวันนี้ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยนะ
เดิม
เป็นหนึ่งคนที่เดินเข้าออกเรือนจำมากที่สุดในประเทศไทยผมเดินมาร้อยกว่าเรือนจำแล้วและคนคุกด้วยกันเขาไม่โกหกคือเราเหมือนสภาพแวดล้อมมาคุณจะเซตคุกแบบไหนก็แล้วแต่ถูกไหมพี่พี่เคยอยู่มาคุณจะเซตได้สวยงามแค่ไหนแล้วแต่พอเราเข้าไปพวกเราเจอกลุ่มเพื่อนเรานะเราถามมันก็บอกเราแล้วเพราะว่ามันก็เหมือนกับพื้นที่ที่เราเคยอยู่
ใช่ ใช่
มันก็จะมีความป่าเถื่อนของมันอยู่งั้นทางที่ดีคืออย่าเอาตัวไปเกเรแล้วเข้าไปในคุกเพราะเดี๋ยวอาจจะไปเจอผมกับพี่เอิร์นเป็น
อืมใช่
ใช่
วิทยากรอยู่อ้าวว่าไง พี่วันนั้นผมดู อี พี พี่เลยวันนี้ก็เลยเข้ามาฟังพี่ข้างใน
คุกมันมีทั้งคนอยากกลับบ้าน
อ่า
นั่นก็มีส่วนใหญ่เขาอยากว่าแต่คนไม่อยากกลับเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่แล้วคนไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บไม่กลัวร้อนยัง
อืม มี
อืมมี
มีอยู่พร้อมแลกพร้อมปะทะยังมี
ใช่
คนที่ไม่มีบ้านอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ลำบาก
อืม อืม
อยู่ข้างในว่าลำบากแล้วแต่กูสบายกว่ากูสบายใจกูอยากมาเป็นขาใหญ่ข้างในมี
มีมี
บางคนก็ถามว่าพี่ อยู่สบายไหมพี่ไม่อยู่ข้างในไปเลยพี่เป็นขาใหญ่ข้างในพี่ออกมาไหมวะคือเราเป็นคนที่มีความคิดไงคือเราเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนเราเคยคิดอย่างนั้นแวบนึงเหมือนกัน
อืม
ช่วงยุคผมยี่สิบฝ่า
วัยรุ่น
อ่า
นะเคยคิดเหมือนกันว่า
ช่วงต้นๆไปซึมซับ
ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นนะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้ก็คือเกเรเกเรจะขึ้นซอยย้ายกี่เรือนจำก็ได้
อืม
แต่ยุควันนี้มันไม่ได้แล้วพอถึงวัยวัยหนึ่งปุ๊บเรา save ตัวเองเลยไม่เกเรไม่อะไรเพื่อให้มีชั้นให้ได้กลับบ้านไวๆเพื่อกลับไปหาใครสักคนที่ยังรอเราอยู่
ใช่
ขอเพียงแค่มีคนเดียวที่ยังรอเราอยู่ถึงไม่มีใครรอเราก็ต้องดูแลตัวเองเพื่อออกไปเราจะอยู่อย่างนี้จนตายมันจะมีมันจะมีแบบช่วงเวลาหนึ่งอ่ะมันจะนึกได้ว่าเฮ้ยพอดีกว่าว่ะมันจะตายแล้วนี่หว่าสี่สิบฝ่าแล้ว
อืม
เออช่วงนั้นนะผมคิดได้แล้วผมสี่สิบสามสี่สิบสี่คือเฮ้ยต้องพอแล้วว่ะ
ก็เหมือนช่วงช่วงหนึ่งตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอ่ะก็เรียกว่าวุฒิภาวะเราไม่มีเวลาเราสุดเราก็จะไปให้สุดแต่
อืม ไปสุด
ใช่
ถ้ามันรอดมาได้อะพอวุฒิภาวะมันได้เราก็จะกลับตัวได้แต่ส่วนใหญ่
เอา ใช่
ก็รอดไม่ได้หลายคนก็
อืม หลายคนก็รอด
หลายคนไปไม่รอด
เดินแรงจนจบ
คน
ใช่
อืม
เน้นสุดไม่เน้นทรง
เออ
ใช่บางคนก็บางคนก็ไม่ถึงฝั่งฝัน
ประมาณนั้น
อืม
ไม่ทันได้เป็นดาว
ไปยมโลกซะก่อน
ไปดับก่อน
ใช่ไม่ไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรอะ เรื่องเกี่ยวกับพวกยาเมาเนี่ยทำให้สภาพร่างกายเนี่ย
อ่ามันชำรุด
ไต
ใช่
ทรุดโทรม
ไตผมเห็นบางคนเนี่ยกินยันวินาทีสุดท้ายนะ คือคือสภาพเป็นทีบีผอมแล้วจะแย่แล้วเนี่ย ตบไปเลยแปดสิบเม็ดแล้วก็โอ้ ไปเลย
ไปเลยคือ
อ่าสมัยนั้นเขาเรียกอ้วยอมตาย
เออว่ายอมตาย
อ้วยอมตาย
คือตกรถไม่ได้อะแปดสิบเม็ดมาต้องต้องแปดสิบเม็ดคือไปอยู่อย่างนั้นคือยอมอ่ะแล้วก็บางคนก็แบบด้วยความรักเพื่อนอ่ะ เฮ้ยมึงทำเพื่อนหัวไปแก้แก้ไปด้วยกันแต่เจ้าของเรื่องไม่เป็นไร
แก้ไป
แต่ตัวมึงอะอวสานไปแล้วอวสานไปแล้วแล้วก็
เรียบร้อย
ใช่
ยังมีแบบพวก เอางานเข้ามา
อืม
เอางานเข้ามาเฮ้ยเพื่อนมาเดี๋ยวกูจัดการให้ปุ๊บเจ้าที่เข้ามาอยู่โจมเกมเกมเป็นลูกเลยข้างในอ่ะ
วิ
ตอบยิงยาวไปนู่นเลยบางขวางจนเพื่อนปล่อยไปสามรอบแล้วมึงยังไม่ปล่อยเลยใช่
ไอ้นี่ยังไม่ปล่อยเลย
มัน
นั่นแหละ
นี่แหละยุคคุกเนี่ยแต่ละคุกเนี่ย
อืม
มันสอนแล้วผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่าเฮ้ย มีคนดิบเถื่อนที่เขาไม่อยากจะออกจากคุกมี
นี่ยังมี
เข้าไปยังเจออยู่และลักษณะแบบว่าตอนนี้หนมน้าเนี่ยก็ยังมีผมเชื่อเกินว่ายังมีอยู่ในคุกแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าพี่เอิญก็มาพูดแต่ทำให้เด็กสมัยนี้เขาตื่นตัวหมดแล้วเข้าไปเฮ้ยระวังหนมน้าเมื่อกี้ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเป็นในรูปแบบใหม่
มี อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่รู้อาจจะไม่ใช่เป็นหนมน้า
อาจจะงานนะเอามาเดี๋ยวนะให้ดูแลงาน
ไอ้พฤติกรรม พฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศในเรือนจำมันมีเสมอแหละเพราะว่ามัน
ตลอด
มันนะเอาผู้ชายมาอยู่รวมกันแล้วมันมีเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเบี่ยงเบนมีอยู่มีอยู่
ใช่ มันน่ากลัวมันน่ากลัว
เคยเคยไหมเคยเคยอยู่นานๆแล้วแบบมองเฮ้ย เห็นแบบสวย
มีอยู่ไปเรื่อยๆไง
เออผมเองเนี่ย
มองมองเป็นผู้ชายมัน
ผมเป็นคนที่เข้าคุกไปใหม่ผมแอนตี้นะเรื่อง เอาพูดง่ายว่าเป็นสาวสองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ย คือพออยู่ไปสักสองปีสักสามปีแม่งเริ่มชักแล้วทีนี้มองกระเทยดูดีไม่เท่าไหร่นะพลาดไปมองหน้าอ่อนสวยแล้ว
เออ
จริงๆผมมองแบบโอ้ยเด็กคนนี้มันโคตรน่ารักเลยขนตางอนกึบเลยอะปากแดงเลย หอมแก้มทีนี้มันคงไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วเด็กพวกนี้คือไปหอมมันก็ไม่ชอบหรอกแต่ด้วยความที่
เขาเป็น เขาเป็นผู้ชายไงเออ
ใช่ด้วยความที่เราแบบเป็นผู้ใหญ่อะลายเยอะอะแล้วไปกอดแบบว่าน้าหอมทีนะเออ
จะสวนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ดีไม่คุ้มเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
จะสวนก็ไม่ได้จะอะไรก็ไม่ได้แล้วบางทีแบบบางทีมันมันมันมีบางคนนะถึงวันสุดแต่แม่งร้องไห้โฮเลย ผมเป็นอะไรอ่ะ ผมเครียดนะทำไมอ่ะผมไม่ชอบเลยคนมาหอมแก้มให้คนมาจับตูดให้คนมาอะไรผมมันจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ร้องไห้อ่ะ
อืม
คือต่อไปนี้เราต้องสั่งเลยเฮ้ยถ้ามึงเป็นแบบนี้ไม่พูดอ่ะต่อไปนี้ใครในห้องห้ามเล่นมันแบบนี้นะ
อืม
มันไม่ชอบเพราะเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะ อะไรเลยจริงๆหรอก
ก็เล่นกันหยอกหยอก
หยอกหยอกแต่เด็กบางคนไม่ยอมเนี่ยไม่ชอบอ่ะถ้าเป็นรุ่นๆกันก็ตำมันปากแตกแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้น้าผู้ใหญ่เล่นกันเราต้องสั่งเลยเฮ้ยขอแล้วกันอย่าไปเล่นอย่างนี้กับมันมันมันไม่อยากให้เล่นก็อย่าไปเล่นกับมัน
อืม
แต่บางคนก็มาชดนะเออไม่เล่นก็ไม่เล่นมึงก็ไม่ต้องมาเล่นกับกูนะไอสัตว์อย่าพลาดเล่นกูเตะหน้านะอ่าไป
ใช่ก็จะมีอย่างนี้
กลับอย่างนี้อีก
อีกโอ้
อันนี้คือกรณีมีบ้านนะไอ้ที่ไม่มีบ้านแล้วไปโดนอย่างนี้เรื่อยๆแซะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรียบร้อย
อืม เรียบร้อยเรียบร้อย
ไป
เรียบร้อยหมดอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะโอ้โหมันนะใน
คือ ใช่
อี พี นี้มันแล้วได้ประโยชน์ด้วยในเรื่องของยาเสพติดที่มันยังแบบ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาต่อตอนที่สามพี่โยยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายพี่เอิญก็มีใช่ไหม
ใช่ พอมีครับ
มีพอมีนะครับพอมี อ่ะเดี๋ยวฝากติดตามครับท่านผู้ชม